ขอต้อนรับเข้าสู่บ่ายวันอาทิตย์ 5 นาทีกับหมอจิรยศ วันนี้ก็มีข่าวดีๆสำหรับคนที่ชอบกิน มะม่วงสุกนะครับ ก็มีงานวิจัยเอามะม่วงสุกจากอินเดีย 3,000 นะฮะ ประมาณสัก1 ใน 3 ของถ้วยเล็กๆหรือว่า250 กรัมนะครับ ถ้าว่าเรากินไอ้เจ้าตัวนี้ไปเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ระดับน้ำตาลของเราเพิ่มขึ้นนะฮะ มาทางตรงกันข้ามคนที่ทานมะม่วงแทนขนมปัง กลับจะมี อาการอ้วนลงพุงน้อยกว่า ระดับน้ำตาลจะน้อยกว่า แล้วก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงน้อยกว่านะครับ คุณพ่อคุณแม่เรา ไม่ต้องไปห้ามท่านแล้วนะครับ เต็มที่เลยครับมะม่วง แต่อยากจะรู้อีกเหมือนกันว่าทุเรียนเราเป็นยังไง ต้องฝากพี่ปัญญาถามเด็กๆไปช่วยทำงานวิจัยเรื่องทุเรียนกับเบาหวานหน่อยนะครับ พูดถึงเบาหวานก็มีตัวยาอีกตัวหนึ่ง พูดกันอยู่ประจำนะฮะโอซิมปิก คราวนี้เนี่ยผลข้างเคียงอันหนึ่งที่ กลายเป็นผลดีสำหรับคนหลายๆคนนะฮะและมีความเชื่อว่าเป็นความจริงด้วย ก็คือใช้โอซิมปิกไปนานๆนะฮะจะทำให้ เจ้าโลกมันใหญ่ขึ้น ในอเมริกาเนี่ยถึงกับเรียกว่า Ozempic penis เลยนะครับ Ozempic ก็คือยา penis ก็คือเจ้าโลกนะครับถ้าใครใช้ Wegovy เราก็เรียกว่า Wegovy gang เลยนะฮะ เนี่ย ก็มีความกังวลว่าทำให้อวัยวะเพศเนี่ย มันไม่สวยเพราะมันทำดูเหมือนว่ามันใหญ่ขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับผลวิจัยก็บอกว่าไม่ใช่หรอก มันเป็นแค่ภาพลวงตา เมื่อไหร่ที่ ความอ้วนลดลงไขมันลดลง ของที่มีอยู่ที่มันดูเหมือนเล็กมันก็เลยดูเหมือนจะใหญ่ขึ้น เป็นเรื่องของภาพลวงตาเท่านั้นนะครับ ใครที่คิดว่าจะใช้โอซิมปิกหรือว่าวิโกวีเพื่อไปขยายขนาดเจ้าโลกเนี่ยเลิกคิดแล้วนะครับไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวจะเจอ Ozempic face กับวิโกกี้ face นะฮะน่าจะเหี่ยวย่นไปแล้วจะเสียใจในภายหลัง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ตามหลักของ Lifestyle Medicine ถูกที่สุดและดีที่สุดแล้วล่ะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ คนที่ ความดันโลหิตสูงมากกว่า 120 80 นะฮะ ก็ต้องระวังเมื่อไหร่ที่มันมากกว่า 129 80 เราถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง และสมควรที่จะได้รับการรักษาทันทีนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ ตัวเลขอยู่ที่ 140 90 มันค่อยๆลดมาเรื่อยๆนะฮะ เจ้าความดันโลหิตสูงเนี่ยมันมีผลต่อเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดเนี่ย มันหนาตัวแข็งตัวก่อให้เกิดโรค หลอดเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดสมองตีบก็มีโอกาสที่จะติดเตียงหัวใจวายแล้วก็ตายไปอย่าง ไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้ ความรู้ใหม่ๆมันก็ดีตรงนี้นะครับ อย่างไรก็ตามอย่าไปพึ่งยาให้มันมากนักนะครับ พยายามแก้พฤติกรรมของเราก่อน ถ้าแก้ได้แล้วแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บยังไม่หายไปอันนั้นแหละฮะจะเป็นอย่างนี้ต้องใช้ยาช่วย มีสติกันหน่อยนะฮะ ChatGPT มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ก็มีข่าวว่า มีผู้ป่วย โรคความดันโลหิตสูง ไปปฏิบัติตัวตาม ChatGPT ไม่กินเกลือเลยแม้แต่น้อย ก็ปรากฏว่าเกลือก็ลดต่ำลง ในระดับที่ เป็นอันตรายต่อสมองนะฮะ ก็เกิดอาการหลอน มีปัญหา ถ้ารักษาไม่ทันก็ถึงตายได้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยควรจะ หมั่นศึกษาหาความรู้ เพื่อดูแลตัวเอง อยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหาสำคัญของข่าวสารสมัยนี้ก็คือ ข่าวเท็จมันเยอะเหลือเกินนะฮะ ใครอ่านหนังสือสามก๊กคงจะจำเรื่องของจริงเป็นลวงลวงเป็นจริงจริงเป็นจริง ลวงเป็นลวง มันมั่วกันไปหมดนะฮะ ความเชื่อตามๆกันมาตาม Facebook ตามไลน์ก็น่ากลัวอยู่เช่นเดียวกัน คนที่กินกระท่อมกัญชา ในปริมาณมากก็ระวังนะฮะ มีข่าวว่าในอเมริกาเองเนี่ย มีชายวัยฉกรรจ์ นะฮะดื่มกระท่อมกัญชามากจนกระทั่งไปตัดหู ตัดเจ้าโลกของตัวเอง ระวังกันหน่อยนะครับ อะไรที่พระเจ้าไม่ได้สร้างสรรค์มาก็อย่าไปทำอะไรให้มัน เกินหน้าเกินตาพระเจ้า ขอความสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ